ที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี วันนี้เช้าวันที่ สิบห้า ของเดือนพฤศจิกาของวันศุกร์วันนี้นะ เราก็ได้เดินทางมาที่บ้านพักท่านนายอำเภอเมืองสุรินทร์ท่านสมชัยบูรณะ วันนี้เราก็มาแสดงความดีใจแล้วเราก็จะมา สัมภาษณ์ท่านว่า ท่านเตรียมการจะเดินทางไปรับตำแหน่งใหม่ที่ยโสธร
ครับ
ครับ ท่านนายอำเภอครับ วันนี้ที่ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีมาสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์ท่านวันนี้ ท่านมีกิจกรรมอะไรบ้างก่อนจะเดินทางครับผ่านคนสุรินทร์ทำดีได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณเล็กครับสุรินทร์ทำดีครับ พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์และพี่น้องทั่วประเทศครับกับผมนายสมชัยบูรณะ นายอำเภอเมืองสุรินทร์ปัจจุบันครับ ได้รับคำสั่งจากกระทรวงมหาดไทย แต่งตั้ง ขึ้นดำรงตำแหน่งปลัดจังหวัดยโสธรมีผลในวันที่ สิบแปด วันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับ ต้องกราบขอบพระคุณผู้บังคับบัญชาทุกท่านทั้งอดีตและปัจจุบัน พระเดชพระคุณท่านทุกรูป รวมถึงพี่น้องประชาชนชาว จังหวัดสุรินทร์ทุกภาคส่วนชาวอำเภอเมืองสุรินทร์ทุกภาคส่วนที่สนับสนุนจนสามารถ เลื่อนขึ้นดำรงตำแหน่งตามพิธีทางของราชการครับ ตลอดเวลาเกือบสองปีครับ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหก ที่มาอยู่ที่นี่เป็นลูกหลานชาวจังหวัดสุรินทร์เกิดที่อำเภอจอมพระ ก็ได้มุ่งมั่นทำงาน เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขพี่น้องประชาชน ได้ร่วมกันคิดดีทำดีหลายเรื่องหลายอย่างกับพี่น้องชาวอำเภอเมืองสุรินทร์ยกตัวอย่างเช่นเป็นรูปธรรม เราได้ย้ายที่ว่าการหลังเก่าที่คับแคบพื้นที่แค่ประมาณสามไร่ตัวอาคารก็คับแคบมาอยู่ศาลากลางหลังเก่ากลางเมืองสุรินทร์
ครับใจกลางเมืองเลย
เป็น พื้นที่ ยี่สิบ ไร่และตัวอาคารขนาดใหญ่อีกสองหลัง มาเป็นที่ว่าการอำเภอโดยท่านพิจิตรบุญทันอดีตผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์โกนาให้จากนั้นผมก็ตอบรับเพื่อที่จะช่วยกัน เพื่อที่จะช่วยกัน เอาตรงนี้ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจชาวสุรินทร์มาก่อนมาพัฒนามาดูแลเพราะมันเงียบมันเหงาไปสามปีไม่มีใครดูแลนั่นคือสิ่งแรกนะครับโดยการทำผ้าป่าสามัคคีไม่รอเงินราชการเพราะรอเงินราชการไม่ทันแน่
ครับผมรกร้าง ครับผม
คนละสิบบาทใช้เวลาทำผ้าป่าสิบห้าวันได้เงินเกือบสองล้านบาทแล้วก็แบ่งห้องแบ่งพื้นที่ใช้เวลาสี่สิบห้าวันแล้วเสร็จย้ายเข้ามาอยู่ ทำมามกรากุมภาทำผ้าป่ามีนา ซ่อมสร้าง หนึ่งเมษายนย้ายเข้ามาที่ว่าการหลังใหม่ที่ใหญ่โตและสวยงามที่สุดในประเทศไทยครับนี่คือหนึ่งผลงานนอกนั้นก็มีโครงการถนนสายวัฒนธรรม ไปทุกตำบลเดือนละหนึ่งครั้งทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอาหารสดอาหารข้าวหวานสิ่งใดเป็นอาหารสดอาหารหวานถวายพระคุณท่านแต่สิ่งใดที่เป็นข้าวสารอาหารแห้งรวมถึงปัจจัยขอเมตตาพระคุณท่านมาทำเป็นถุงยังชีพมอบให้ครัวเรือนยากจนผู้ด้อยโอกาสผู้ป่วยผู้พิการได้ เจ็ดพัน กว่าครัวเรือนที่ได้มอบไปแล้วนะครับแล้วได้เงินจากการเก็บรวบรวมทั้งหมดนะครับแล้วมาซ่อมสร้างบ้านอีกถึง ห้าแสนกว่าบาท เราก็เป็นต้นทุนหลังละ สองหมื่น สามหมื่น แล้วก็ดมสภาพกำลังมาช่วยกันอีกครับได้บ้านซ่อมสร้างบ้านหลังใหม่สิบแปดหลังแล้วก็ อื่นๆอีก ยี่สิบแปด หลังรวมแล้วเกือบ สี่สิบ หลังที่เราซ่อมสร้างเสร็จเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากนั้นก็เชิญชวนพี่น้อง สำนึกรักบ้านเกิดเกิดที่นี่กินที่นี่นอนที่นี่ตายที่นี่ชื่อโครงการบ้านสวยเมืองสุขทุกหมู่บ้านตื่นเช้ามาปัดกวาดบ้านเรือนสะอาดสวยงามหนึ่งเดือนพัฒนาส่วนรวมครั้งหนึ่งทำให้บ้านเมืองนั้นน่าอยู่น่าอาศัยบ้านเมืองก็สะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยเรียกโครงการบ้านสวยเมืองสุขก็คือพี่น้องยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมหลักธรรมคำสอนศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีทุกประการครับก็ต้องขอบคุณ ท่านหัวหน้าส่วนราชการขอบคุณข้าราชการขอบคุณผู้บริหารท้องถิ่นสำคัญที่สุดคือกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ช่วยสารวัตรซึ่งเป็นกระบี่มือหนึ่งของนายอำเภอทุกท่านที่ทำให้งานทุกอย่างประสบความสำเร็จด้วยดีครับ
จนมีวันนี้
จนมีวันนี้ผู้ชามองเห็นผู้ชาทุกระดับทั้งระดับกระทรวงระดับกรมและโดยเฉพาะท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรชมตลอดนะครับไปเวทีไหนท่านก็ชื่นชมว่านายอำเภอก็มาแล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระการงานท่านและก็ดูแลพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีครับก็ทำให้ได้เติบโตตามวิถีทางราชการครับ
ครับผมครับ ครับผมก็ ฝากพี่น้องทางจังหวัดยโสธรครับ ท่านได้ปลัดจังหวัดคนที่มีฝีมือคนนี้สมชัยบูรณะ ไปสร้างบ้านแปลงเมือง ต่อที่ยโสธรครับพี่น้องครับอย่าลืมต้อนรับท่านสมชัยบูรณะนะครับพี่น้องฝากพี่น้องชาวยโสธรไว้สุขคนเด้อครับ
ขอบคุณครับ
ให้ต้อนรับอันท่านปลัดจังหวัดคนใหม่พี่สมชัยบูรณะครับที่ไปพัฒนาสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ทั้งพุ่นละครับสวัสดีครั
สวัสดีครับพี่น้องครับ
บ ท่านปลัดจังหวัดยโสธรนะท่านสมชัยบูรณะท่านก็ได้เตรียมพี่น้องของเรามาช่วยเก็บข้าวของเพื่อที่จะเตรียมเดินทาง
ด้านหน้าก็ได้เด้อ
ไป จังหวัดยโสธรนะครับตอนนี้ก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ พี่น้องนะครับ
กินก่อนกินก่อน
มาช่วยกันจัดเก็บข้าวของนะครับเพื่อที่จะขึ้นรถขับเคลื่อน นะครับวันที่สิบแปด
คุณนายก็กลับมาแต่งตัว
ท่านปลัดจังหวัดก็จะเข้ารับตำแหน่ง
เดินแบบงานช้างอีก
นะครับอย่างสมบูรณ์นะครับตอนนี้ท่านก็ บริหารจัดการกับ พี่น้องเรานะมาช่วยกัน ครับ แม่บ้านมหาดไทยของเราครับตอนนี้ก็ ท่านแม่บ้านมหาดไทยต้องไปบริหารอยู่ที่ยโสธรต่อนะครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณ
เพราะว่าท่านมาบริหารอยู่ที่สุรินทร์ก็จนประสบผลสำเร็จงานทุกอย่างที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ สมบูรณ์นะตอนนี้ก็ท่านก็ เราก็ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ดีใจกับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่บ้านมหาดไทย ท่านครับมีอะไรที่จะฝากถึงพี่น้องจังหวัดสุรินทร์ก่อนเดินทางครับเชิญเลยครับ
ค่ะก็ ขอบคุณ พี่น้องชาวอำเภอเมืองสุรินทร์ทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือกับท่านนายอำเภอเมืองปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสำเร็จรุ่ล่วงทุกอย่างด้วยดีนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ เราก็ภาคภูมิใจ ตอนนี้เราก็มาเก็บบรรยากาศพี่น้องเราทานข้าวนะครับ ทานเสร็จก็จะเก็บข้าวเก็บของให้ท่านปลัดจังหวัดยโสธรท่านสมชัยบูรณะนะครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวโอกาสหน้า ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเรามีโอกาสเราก็จะเดินทางไปเยี่ยมท่านที่จังหวัดยโสธรครับ เดี๋ยวตามคนสุรินทร์ทำดี โอกาสหน้าเราก็จะเดินทางไปเยี่ยมท่านปลัดจังหวัดยโสธรครับ สวัสดีเพียงเท่านี้ครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
เอาที่ใส่ถุงไว้ที่ระวังเป็นตัวอย่าง